เรื่อง อริยสัจสี่ในอานาปานสติ ตอนที่2โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
แต่ทิศทั้งสี่ นั่นคือเน้นไปที่คุณธรรมของแม่เพื่อจะผลิตออกมาซึ่งลูกที่ดีงาม ส่วนพ่อนั้นจะหนักไปทางสรีระ เป็นจังซั่นคนโบราณเฮาตะกี้ยามแม่ตั้งท้องตั้งครรภ์ เพิ่นพาไปหาวัดผลหาพระ พัฒนาแม่เพื่อส่องลงไปสู่จิตใจของลูก คู่มือนี่บ่มีตั้งท้องไอ้เนี่ยก็ไปฝากท้อง กับอนามัยผดุงครรภ์ไปทุกเดือน แต่ก่อนพระเจ้าคนนี้พระผู้นะ เป็นบนฝากท้อง มายังพันเตกุชิคโตกุมาโรวากุมารีวา โสภควันตังสรนังคโตธัมมันจะภิกขุสังคัญจะ อุปาสกังนังทาเลตุปานินัง อัจฉตะเคปานินันติ เอาขันหาไปบอก ก็ยืนให้เพิ่น แปลว่าลูกผู้ขา อยู่ในท้องนี้ มะยังพันเตกุชิคโต ลูกผู้ขาอยู่ในท้องในย่ามออกมา กุมารีวากุมาโลวาเป็นไม่ยิ่งก็ดีเป็นผู้ใช้ก็ตาม พระควันตังสรนังคโตขอเข้าถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมันจะภิกขุสังคัญจะ อุปาสกังนังทาเลตุ ให้เข้าถึงพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วยเป็นอุบาสก อัจฉตักเคปานินังตลอดชีวิต ฝากท้องเป็นหลวงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ ในน้อยอยู่ในท้องออกมาเป็นหญิงกระไดเป็นไส้กระสัง ทุกเดือน พระท่านก็อวยไส้อวยพรให้สวดมนต์ให้พร หลังเธอก็เฮ็ดฝ่ายผูกแขนให้ดีใหญ่ เมื่อคลอดลูกออกมา ตัวน้อยๆก็อุ้มไปหาพระ ผูกแขนเป็นลูกพระธรรมพระสงฆ์บัดนี้ไม่ได้บอกว่ากุชิคโต เพียงแต่บอกว่า มะยังพันเตกุมาโร ลูกผู้ขาบักหลาหน่อยนี่กุมาโรแม่ยิ่งกับกุมารี ลูกผู้ขาอีนั่งหน่อยนี่ บัดนี้ขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นอุบาสกอุบาสิกาตลอดชีวิต หลังจากนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็จะแนะนำพร่ำสอน ไปมาหาสู่ใกล้ชิดพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ตลอดไงมาจากหน่อยพ่อเค้นของ เค้นน้ำเค้นเงี่ยงได้ก็ไปแม่ลาไปหาพ่อ แล้วก็โลกคนก็พอผูกพันกันไปสอนศีลสอนธรรมสมัยก่อน บ้านเมื่อเขาก็อยู่เย็นเป็นสุข สั่งสอนหักพ่อหักแม่เด้อหล่าเอ้ยเจ้าเป็นแก้วเป็นแหวนของพ่อของแม่ จิตใจได้อบร่ำด้วยศีลด้วยธรรมมาตลอด ก็เลยกลายเป็นโลกที่ดีหายกับบ่นี้ตีกับบ่พายหายจังได้กับบ่เขียดเสื้อถอยฟังความบ่คือลูกเฮาคู่มื้อนี่ ไปฝากไว้น้ำอนามัยออกมาบ่ให้กินฮอดนมแม่จ่อยย่านมันเหี่ยวตกคอน ให้กินนมง่วนนมหยังผลบานเนี่ยป่าโจดดงบังผลยังมือสอง เย้ยเพื่อไก่กันบานเรียกเราเป็นแม่กับลูกยังมามันรู้ว่าคือลูกฝรั่งเนี่ย ว่าจังสันออกมาไก่กันไปเรื่อยลูก10 คนไป10 อย่างไม่ได้ถอดแบบจากพ่อจากแม่ไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้มันสำคัญ มันสำคัญเอามากๆทางเดินของชีวิตเนี่ย พวกเรามาฝึกมาหัดเริ่มตั้งแต่ผูกจิตให้อยู่แล้วก็เริ่มมาฝึก